สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Content AI Live วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับสิทธิของคนพิการในการเข้าถึงสื่อโทรทัศน์
ใช่ครับแนทและเนื้อหาที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ มาจากบทความชื่อว่า สื่อโทรทัศน์ไทยต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดรกุลนารีเสือโรจน์จากสถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือ TU-RAC ซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นบทความที่สะท้อนประเด็นสำคัญเกี่ยวกับสิทธิของคนพิการในการเข้าถึงสื่อโทรทัศน์ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณมนเทียนบุญตัน อดีตสมาชิกวุฒิสภาและนักขับเคลื่อนสิทธิคนพิการ ได้ผลักดันมาโดยตลอดเลยค่ะ
ถูกต้องครับแนทเรื่องนี้เป็นเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานของพลเมืองเลยนะครับ โดยเฉพาะในบริบทของกิจการโทรทัศน์ไทย เพราะตอนนี้มีประกาศของกสทช ที่กำหนดให้สถานีโทรทัศน์ดิจิทัล ต้องให้บริการเพื่อคนพิการ เช่นล่ามภาษามือ SL คำบรรยายแทนเสียง CC สำหรับคนพิการทางการได้ยิน และที่สำคัญคือเสียงบรรยายภาพหรือ AD สำหรับคนพิการทางการเห็นครับ
ใช่ค่ะบูม แต่ถึงจะมีกฎหมายรองรับแล้วนะคะ ในทางปฏิบัติยังมีช่องว่างอยู่มาก เพราะจากการสำรวจพบว่าสถานีโทรทัศน์ส่วนใหญ่มักผลิตบริการ AD เพียงขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด คือแค่ 60 นาทีต่อวัน และส่วนใหญ่จะออกอากาศช่วงเที่ยงคืนถึงตีห้าซึ่งแทบไม่มีคนดูเลยค่ะ
แล้วรายการที่มีบริการ AD ก็ยังไม่หลากหลายครับแนททั้งที่คนพิการทางการเห็นก็อยากเสพละครหรือหนังดีๆเหมือนคนทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะบูม ปัญหานี้สถานีโทรทัศน์หลายแห่งให้เหตุผลว่าเป็นเพราะต้นทุนการผลิตสูง จากข้อมูลที่มีระบุว่าต้นทุนการจัดทำบริการ AD สำหรับรายการข่าว อยู่ที่ประมาณ 16,250 บาทต่อชั่วโมง และสำหรับรายการบันเทิงอาจสูงถึง 17,500 บาทต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
ฟังดูแล้วก็เข้าใจได้ครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็คืออุปสรรคที่ทำให้บริการ AD ไม่ขยายตัวเสียที
แต่ก็มีข่าวดีนะคะบูม เพราะตอนนี้เทคโนโลยีเริ่มเข้ามาช่วยลดต้นทุนได้มาก หลายประเทศใช้ซอฟต์แวร์อย่าง Scribit PRO หรือ Adept มาช่วยผลิตเสียงบรรยายภาพ ทำให้ใช้คนน้อยลง ใช้เวลาน้อยลง และต้นทุนก็ลดลงตามไปด้วย
และในประเทศไทยเองก็มีพัฒนาการที่น่าชื่นชม บริษัทไทยอย่างกล่องดินสอจำกัด ได้พัฒนาแอปพลิเคชันชื่อว่า Vohan หรือว่า VOHAN เพื่อช่วยผลิตเสียงบรรยายภาพหรือ AD โดยเฉพาะ ผมว่าแนวทางนี้จะช่วยให้คนพิการได้เข้าถึงสื่อโทรทัศน์อย่างเท่าเทียมมากขึ้นแน่นอนครับ
เพราะไม่ว่าคนพิการจะใช้โทรทัศน์เป็นสื่อหลักหรือสื่อรอง การที่พวกเขาได้รับโอกาสเท่าเทียมในการเข้าถึงข้อมูล ข่าวสารและความบันเทิง ถือเป็นก้าวสำคัญของความเท่าเทียมในสังคมจริง ๆ ค่ะ
ดังนั้นหน่วยงานอย่าง กสทช สถานีโทรทัศน์ และผู้ผลิตรายการ ควรจะจับมือกันหาทางออก เพื่อให้มั่นใจว่า คนพิการทางสายตาในประเทศไทย จะไม่ถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังอีกต่อไปครับ
เห็นด้วยสุดๆ เลยค่ะบูม เพราะสังคมที่เท่าเทียมเริ่มจากการมองเห็นคุณค่าของทุกคน
ใช่ครับแนท และนี่คือสิ่งที่เราทุกคนสามารถร่วมกันผลักดันได้ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ